โอ้โห พี่ขอโทษนะ
Who is this?
โอลิเวีย หล่อนจะมาช่วยฉันออกใช่ไหม ขอบคุณมากโอลิเวีย นี่หยิบไฟฉายนั่นนะ แสงสีฟ้านี่เป็นอันตรายต่อดวงตา ฉัน ยืนแทบไม่ไหวไปกงเหล่าขาวมาเมื่อวาน โอ้โหโอลิเวียมีอะไรแก้แฮงค์ไหม นี่ฉันได้แล้วยาแก้แฮงค์ ขอบคุณมากโอลิเวียฉันฟิตเลยฉันพร้อมที่จะไปกระดกเหล้าขาวต่อได้อีกเป็นหลายลังโอเคฉันต้องไปที่ main corridor นี่ฉันเจอประตู อ้าวอีโอลิเวียเปิดไม่ออก ยังไงล่ะเนี่ยกูกลัว thank you โอลิเวียโอ้โหโอลิเวียมึงเอาส่งกูมาไหนเนี่ยโอ้โหพี่พี่พี่ผมขอโทษผมไม่สู้คนพี่อย่าเข้ามากูไม่สู้คนเอ้ยพี่ ไม่สู้ครับพี่ผมไม่สู้อย่าทำผมกับพี่กดลูกกิ้งเฮ้ยนะ อาแสบตาเนี่ย ยังไงยังไงเอ๊ะอาจารย์อีแสบตาผมไม่สู้ครับ พี่ ส่องอีกทีดิ แสบแสบมือแสบตาเหรอ ต้องไม่สู้ใช่ไหม ไม่สู้ครับ โอ้โหซอยจุ บุฟเฟ่เลย โอ้โห ไปทางนี้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีว้าวโอ้ยพี่กำลังกันกินกันอย่างอิ่มหนำ พี่จ๋าผมขอผัดหน่อยนะ โอ้โหสดโอ้ยนี่ยกสด โอลิเวียฉันจะเชื่อเธอยี่สิบเมตรสุดท้าย โอลิเวียจึ๊บ อ้าว
Not opening.
อีโอลิเวียมึงเล่นกูอีกแล้ว โอ้โหเร็วๆเลยเร็วๆเลยโอลิเวียมึงเร็วเลยค่ะชิปหายแล้วเสียงอย่างนี้ไม่ชอบมาพากล นั่นไงกูว่าแล้ว เพียบเลยอีโอลิเวียกูให้มึงเปิดลิฟต์มึงเปิดประตูทำไม เร็วเลยโอลิเวีย มันลืมเลยเร็วอีโอลิเวียเร็ว ช่วยกูด้วยโอลิเวียเอากูเป็นอะไรเนี่ย กูเป็นอะไร เฮ้ยโอ้โห เข้มเลยกูเข้มเลยตัวนี้โอ้กูเก่ง อืม กูเกิดอะไรขึ้นร่างกายกูเป็นอะไรวะเนี่ยอูสับโอ้โห ทะลุตัวโอ้โหร่างกายกูมันเป็นอะไรครับเนี่ย เออ สับ โอ้ โห โอลิเวียเสร็จยัง โอ้โหกว่ามึงจะเปิดได้มันมากันเป็นกองทัพโอลิเวีย เรียบร้อยโอลิเวียโอลิเวียจ๋าจะรอดไหมโอลิเวีย ขอบคุณโอลิเวียมากนะเป็นคู่หูที่ดีมากถ้าอยากเห็นพี่โจ้เล่นเกม Dying Light อีก คอมเมนต์กันมาเลยครับ